หมดแรง
โอ้ทำไมกองหน้าเราเยอะอย่างนี้วะ
มันไม่ได้เยอะพี่
ยิงสลุดเลยยิงสลุด
ไม่ได้เยอะเลย
สัมภาษณ์ท่านประธานหน่อยครับเป็นยังไงครับวันนี้ครับ
เพียงแค่ขึ้นไปแล้วลงไม่ได้กัน
เป็นการพบกันครั้งแรกของทีม ครับ เป็นทีมอาวุโสพบกันครั้งแรกของทีม พรุ่งนี้ตัดสินใจ ไม่ส่งนี่จะทันไหม
จะถอนรายชื่อใช่ไหมครับ ถอนรายชื่อใช่ไหมครับ
เพราะว่า WatPho เป็นตัวเต็งนะครับเป็นตัวเต็ง
ครับผม เต็งนี่เต็งแพ้หรือชนะครับ
เต็งเนี่ยคือเขามองฟอร์มจากเมื่อ10 ปีที่แล้ว
อ๋อเหรอครับ
ครับสมัยเราอายุ20 ต้นๆตอนนี้ก็
อ๋อครับ เป็นไงครับ
นับครั้งที่เหลือ
นับที่เหลือ
ตอนนี้ไม่เหนื่อยใช่ไหมครับขณะที่พูดอยู่ไม่เหนื่อยใช่ไหมครับ
ครับไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยครับขอเวลาหอบนิดนึง
ไม่เหนื่อย
ครับ
ตอนนี้ก็20ต้นๆครับนับจากสิ่งที่เหลือ
ครับ ครับ
การแมงโทษ
ครับผม เป็นยังไงครับ
พิมพ์พันขาส่งไม่ได้ต้องเลี้ยงไปต่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับลงทุยยิมวันแรกบาดเจ็บแล้วครับ
บาดเจ็บแล้วบาดเจ็บตรงไหนครับ
บาดเจ็บตั้งแต่ซ้อมครับ
บาดเจ็บตรงไหนครับแถวกางเกงวะครับ
จ่ายบอลไม่ถึง
ไม่ใช่ถ้าห่างแล้วมันจะจ่ายบอลแบบ
กำลังขาไม่มีเลย
ใช่
โยนอย่างเดียว
ใช่แล้วมันเปลืองแรง
ครับ
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่ากว่าจะมาเข้าใจไหมพลังงาน
เราต้อง
ตีวงแคบมาแล้วก็
หมด
ใช่
จ่ายตามช่อง
พอมาถึงหน้าโก๊กปุ๊บ
ถ้ายืน
ผมเห็นพี่ล้มผมเลย
วันนี้เอายืนตำแหน่งก่อน
ยกขาไม่ขึ้นอ่ะ
ยืนตำแหน่งแล้วก็
มืออาชีพเรากองหลังยังไม่มา
ใช่ใช่
กองหน้าเราวันนี้กองหน้าเราเพียบ
วันนี้เราฝึกประตูกับกองหน้า
กองหน้ามีกี่คนครับพี่
ครับเราฝึกประตูก่อน
วัน
แล้วต้องทีละ
แม่วันนี้เรามาทั้งหมด
กอง
12 คนนะครับกองหน้าเราจัดไป 9 ตัว
สองคนใช่ไหมครับ ทางนี้ใช่ไหมครับทางนี้
เราเน้นเกมลุกเราเน้นเกมลุก
ก็ไม่รู้
เกมรับเราไม่ต้องพูดถึงครับ เราเหนียวอยู่แล้วเราซ้อมเกมลุกอย่างเดียว
นี่ยังผมเป็นเซนเตอร์ไหมเกมบุกเขาน้อยลงนะ
เกมรับมีผู้รักษาประตูคนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
สัมภาษณ์ผู้รักษาประตูนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นอย่างที่เห็นครับผม
เป็นอย่างนี้
ขาครับผม
วันนี้รับได้กี่ลูกครับ
อย่าเรียกว่ารับครับ เรียกว่ามันวิ่งมาชนตัว
แหมอุตส่าห์สกัดออกแล้วยังสกัดเข้าประตูเอก
กระเด้งไปหาเขาไม่ได้เข้า
ฮะ
โอเค
มันเป็นเพราะพี่นั่นแหละ
เดี๋ยวเราไปดูข้างสนามนะครับเขาทำอะไรกันอยู่ครับ เป็นยังไงครับท่าน คำเครียดกันเหลือเกินครับ
สุดยอดสุดยอดโอ้ยสุดยอด สุดยอดสุดติง กระดิ่งลิงกระดึงกระดึง มันอยู่ในคุกเลย
จะพูดอะไรหน่อยไหมครับ ผมไม่ออกไปข้างนอกนะ
ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วครับเพราะมันเหนื่อยมากครับ
ครับ เหนื่อยมากครับ
ดูเหงื่อนะครับเหงื่ออันเกิดจากน้ำที่ขับออกมา
อ๋อ เซนเซอร์ครับ
เกิน